อนนี้อยู่ไหนล่ะลูก
มีหยังพ่อ กินเหล้าอยู่
อ๋อ รับประทานเหล้าอยู่
แม่น
งดรับประทานเหล้าหน่อยนะลูก พ่อเป็นห่วง
ครับ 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 เบิดแก้วนี้เดี๋ยวก็เมือแล้ว
เออ เนี่ย ตายเพราะรับประทานเหล้านี่แหละ
ครับ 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 รู้อยู่ ผมบ่ตายง่ายหรอก
เหล้าน้อยลูก
ยังเหลืออีกเยอะ
เออ ปีหนึ่งก็กินประมาณสัก 13 เดือนก็พอลูก ปีหนึ่ง
ว่าไปพ่อ ปีหนึ่งมันมีแค่ 12 เดือนเอง
หรือไม่ก็เดือนหนึ่งก็กินครับ ประมาณ 40 วันก็ได้ลูก เหล้าน้อย พ่อเป็นห่วง
เดือนหนึ่งมี 30 วันเองคุณพ่อ เอา ถ้าเกิดวันหนึ่งตายจริงๆ ทำไงล่ะคุณพ่อ
ถ้าหนูเป็นอะไรไป พ่อจะเอาวงดนตรีวงใหญ่ๆ ลูก เออ หางเครื่องเยอะๆ
ฮะ เอาวงดนตรีวงใหญ่ๆ หางเครื่องเยอะๆ สิบ่โพดบ่คุณพ่อ
เอาชุดใหญ่เลยลูก
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ไม่เสียใจบ่ครับ
ให้คุณแม่เขาไปรำและเสียใจร้องไห้หน้าเวทีลูก พ่อก็คงเหมือนกันแหละ ทำใจไม่ได้ สงสัยต้องไปรำร้องไห้หน้าเวทีเหมือนแม่นั่นแหละลูก รับประทานเหล้าหมดก็รีบกลับบ้านนะลูก
ครับ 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 เดี๋ยวเบิดแก้วนี้
พอถึงบ้านเดี๋ยวพ่อจะซื้อเหล้าให้รับประทานอีกลูก เออ
ดีแท้ นี่แหละเขาเรียกว่าพ่อรู้ใจลูก
อยากร้องไห้รำหน้าเวทีเต็มทีแล้วลูก
แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะรีบกลับ
จ้า
ซื้อมาไว้รอเลยนะ
ครับ รีบกลับบ้านนะลูก